ครับสวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ที่วัดรางหมันนะครับรถ5คันนี้เป็นรถป้ายแดงทั้งหมดนะครับด้วยอาชีพสุจริตนะครับทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงมาให้หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับที่วัดลังหมันฮะตำบลรางพิกุลฮะอำเภอ กำแพงแสนครับจังหวัดนครปฐมเขาบอกแล้วไงครับวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยวัดกับบ้านผัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าว่านกับวัดขัดกันก็คงจะไปกันไม่ได้แต่ที่มาพรมน้ำมนต์นี้ก็เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับใครนะครับบริษัท
ตุ๊กเพชรกาบทองค่ะอุปกรณ์ไก่ชน
เพชรกับทองครับอ๋อต้องไปกับ นะครับนี่การพรมน้ำมนต์นี่เป็นสิริมงคลฮะรถของท่านไม่ว่าจะเกิดอาการแบบนี้นะครับเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง หลวงพี่โกนพรมแล้วไม่มีอาการอย่างนี้ครับ
นี่ก็รวยไป100 ล้านดอลลาร์แล้ว
นี่สาธุครับ
มา ลงมา
เปิดเครื่องฝากระโปรงเปิดมา
เอาละปีนี้ก็รวยไป100 ล้านดอลลาร์แล้ว
สาธุครับ